6 5 6 ปีอะ
โอ้
แต่กว่าจะเข้าถึงเนื้อเพลงประมาณ10 นาที
ได้
เออ
พี่นะไปส่งฟังเราหน่อย
ใครไปฟังได้นะครับตอนนั้นนี่
ให้จบ ให้กดตะกร้าจนจบเพลงนี้ครับ
ทำเพื่อน้ำหอมมาดามฟินเลย ใช่
5 ล้านแล้วค่ะ
5 ล้าน
5 ล้านแล้ว
5 ล้าน นานมากกว่าจะเข้าเพลง
โอ้จริงเหรอ
เราเป็นคนแต่งเองเนี่ยทำไมจำไม่ได้เนี่ยเออ
มาแล้ว
ใช่เพลงมาแล้วครับ
ขอโทษค่ะลืมสมัครพรีเมียม
นี่เขาร้องงี้ เธอเมื่อทำให้ฉันนั้นฟิน
เปิด
เฮ้ยเสียงโคตรเพราะ
อันนี้พรีเมียมพรีเมียมอันนี้พรีเมียม
ร้องสดดีกว่า ร้องสดดีกว่า
อ๋อร้องสดเลย
นอน
นอนไม่หลับเลยรู้ไหม
เธอก็ทำให้ฉันนั้นฟินทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเหมือนกัน
มึงจำเนื้อได้นะจำเนื้อได้นะ
ได้แค่นั้น
รู้แค่นี้ฟินฟินฟิน
5 ล้าน
อ่า
ต้องบอกพี่ทรายเนี่ยน่ารักมากนะเขาแบบ
พี่แนะ
ใช่
ว่านึกถึงพวกเราตลอดแล้วก็พี่ทรายนี่แบบให้โอกาสคนเยอะ
เนาะ
เขาอยากได้เสื้อพี่ตัวนี้กันมาก
มากเลย ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้
ครับตัวนี้
ตัวนี้เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่คนดูครับ
ใช่เพราะว่าไม่แพงอยู่แล้วผมไม่เคยซื้อ
เขาบอก
ไม่อย่าบอกนะว่าจะปมอีกแล้วเมื่อ
เสื้อแพง
ใช่เขาขอปม
วานของพี่โดมได้ล้านหนึ่งให้กับเด็กไร้บ้าน
ครับผม
เอาไหม
คุณแน็กให้ไปเลย
ประมงเลยประมง
ประมงประมง
ประมงอะไรอะพี่
เนี่ยเสื้อตัวนี้เอาไปประมงได้ไหม
ประมงเสื้อ ประมงเสื้อ
โอ้โหมันจะไม่มีใครซื้อดิพี่
ประมงครับคุณแน็ก
เอา
เฮ้ย
เกรงใจผมว่า
พี่ระดับแน็กชาลี
อ่ะใครเห็นด้วยกดหนึ่งใครอยากให้ประมงกดหนึ่ง
เจอใคร
ขยายประมงค่ะ
ดูแล้วเขาพิมพ์มาตั้งนานแล้วตัวเองดู
แล้ววันนี้มันเหม็นหรือหอมเนี่ยผมลืมดม
อ่ะให้พี่แน็กใส่ถ่ายรูปเพื่อเอาไป
หอมครับฉีดน้ำหอมมา
เออได้อยู่ได้อยู่
ประมงเลยพี่แน็กใส่ถ่ายรูป
เออคุณแน็กประมงเลย
เอาดิ
อ่ะเดี๋ยวเจนถ่ายให้
โอ้นี่จบที่กี่บาทก็คือผมใส่แล้วอะ
ใช่ถือว่าเป็นเสื้อผมกับพี่
เดี๋ยว
ถือว่าเป็นเสื้อแจ็คเลยเพราะมึงใส่แล้ว
เอาไปยืนสามคน
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไปยืนสามเลยเพราะหนุ่มสุดรอ
นั่งก็ได้
อู้หล่อมาก
เอ้ย ชัดๆโคตรเท่
เอ้ย
เลิศคุณแน็ก
ครับผม
ประมงนะ
ประมูลได้300ประมูลได้300ก็โอเคแล้ว
เอ
อ่า
อ
แล้วเราจะทำยังไงเราเริ่มยังไงตัวเอง
เอาถ่ายคลิป นี่นะคะประมงเสื้อพี่แน็กชาลีเสื้อยีนตัวนี้
ประมงนะ ครับผม
รายได้ทั้งหมดนะคะเอาไปมอบให้กับคนชราแล้วกัน
ครับ
เย้
ฝากประมงกันด้วยนะฮะ
ให้บ้านพักคนชราสักที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับ
ฝากประมงกันด้วยนะครับ
ไปค่ะเอาโอเคนะเรามาสรุปยอดกันนะคะวันนี้
ครับ
ได้ประมาณก็คือ
ได้ไหมได้ไหม
4,000 ออเดอร์2 ล้านบาทค่ะ
โอ้โหสาธุครับสาธุนี่
4,000 ออเดอร์
ไม่แต่คือต้องบอกว่าของพี่ทรายเนี่ยของเขาดีอยู่แล้ว
พี่กัน
เฮ้ยคุณได้ร้านนี่ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้ใช่ขอบคุณมากเลยครับผม
ถือว่า happy มากๆเพื่อน
บอกเลยเมื่อคืนเนี่ยกดกันสนั่น
โอ้
เมื่อ
เพราะว่าอะไร
วานผมก็ดูอยู่ผมแบบสุดยอดจริง
เขากดกันหมดโกดังไปแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้คือหมดไม่มีแล้ว
คือในไลน์เนี่ย 200,000 คนเนี่ยมีน้ำหอมไปแล้วประมาณ100,000 คน
ใช่ผมไม่อยากเรียนรู้จริงว่าการส่งเขาส่งกันอย่างไรเขาแพ็คกันยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เขาบริษัทมาดามฟินเขาใหญ่มากครับที่พิษณุโลกแล้วเขาก็จะวางแผนแพ็คอย่างดีเลย
สมมติไปแล้วมันโดด โอ้ ครับผม สุดยอด
เฮ้ยคุณเป็นอะไรกับมาดามฟินนะคะเนี่ย
คุณส่วนคุณส่วน
ผมเป็นหุ้นส่วนครับ
อ่า
โอเคคุณแจ็คเป็น
หุ้นส่วนที่
เสีย
หุ้นส่วน
แบบว่า ไปขอน้ำหอมฟรีบ่อยครับ